สวัสดีค่ะ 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 นั่งอยู่กลางแดดเนาะ มันก็เลยแบบว่าสะท้อนหน่อย สวัสดีค่ะ พบกับนะคะ มหาเศรษฐีนีปิยสมากิระสัทธานนท์นะจ๊ะ ชื่อเล่นชื่อปุ้ยนะทุกคนค่ะ แจกไลน์ แจกไลน์ 0810175255 ที่ปุ้ยแจกไลน์เพราะว่าปุ้ยจะเอาไปลงใน TikTok ใน Instagram นะ ใน Twitter แล้วก็ใน YouTube แล้วซึ่งปุ้ยเนี่ยก็จะได้ลูกค้าจาก YouTube ด้วยจาก TikTok ด้วยนะคะ ก็เลยต้องอนุญาตขอแจกเบอร์หน่อยนะคะทีนี้ปุ้ยมาตั้งหัวข้อว่าปุ้ยเนี่ยทำไมปุ้ยต้องกินโปรตีนเพื่อลดหุ่นทำไมปุ้ยต้องกินโปรตีนเพื่อลดหุ่นนะคะ เพราะว่านะคะ ทุกคนค่ะ5อย่างที่ปุ้ยทำไม่ได้เลยนะคะ5อย่างเนี้ยถ้าใครทำได้นะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวมากๆแต่ปุ้ยไม่สามารถทำได้ไงปุ้ยก็เลยต้องมีตัวช่วย ต้องมีโปรตีน ต้องมีแบบอาหารเสริมมีกาแฟที่ช่วยปุ้ยเลยนะคะ ก็คืออะไร5ข้อคืออะไรที่แบบเฮ้ยถ้าทำแล้วนะ คุณจะหุ่นลดมากเลยนะคะหนึ่งลดแป้งลดน้ำตาลปุ้ยก็ไม่สามารถไงปุ้ยก็ไม่สามารถที่จะลดแป้งลดน้ำตาลได้ปุ้ยก็ยังคงแบบว่ากินแบบทุกคนขากินขนมปังทาเนยขนมปังปิ้งปุ้ยยังกินอยู่เนี่ยแล้วขนมครกอ่ะปุ้ยก็กินขนมครกปุ้ยก็กินน้ำหวานปั่นนมสดบาชูก้าไอติมปุ้ยก็ยังกินอยู่ทุกคนเพราะว่าคือปุ้ยอ่ะปุ้ยไม่สามารถทุกคนค่ะปุ้ยไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองหักห้ามแบบปากตัวเองไม่ให้กินจุกจิกได้เนี่ยปุ้ยถึงได้แบบต้องมีตัวช่วยปุ้ยถึงได้ต้องมีตัวช่วยแบบว่าทำให้ฉันเนี่ยหุ่นดีไม่ออกข้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแล้วก็ทุกคนค่ะตัวปุ้ยเนี่ยไม่สามารถที่จะลดการทานจุกจิกได้ไม่สามารถที่จะลดการทานจุกจิกได้ลดการทานจุกจิกคือยังไงก็คือเรากินแบบมื้อหนักไปเลยคือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเราแบบลดอย่างเงี้ยได้ไหมคือปุ้ยไม่สามารถไงปุ้ยไม่สามารถที่จะลดแบบว่ากินขนมได้อะไรเงี้ยไม่สามารถเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะปุ้ยถึงได้ต้องมีตัวช่วยนะคะปุ้ยถึงได้ต้องมีตัวช่วยที่ว่ามาดูแลหุ่นมาดูแลสุขภาพไม่ให้แบบว่าเกิดการออกข้างออกข้างเพราะว่าอะไรปุ้ยไม่สามารถแบบเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างตอนบ่ายบ่ายสองเนี่ยปุ้ยจะเริ่มหิวแล้วใช่ไหมบ่ายสองปุ้ยจะเริ่มหิวแล้วแล้วทีเนี้ยเราอะแทนที่เราอะจะไปซื้อขนมซื้อ อะไรที่แบบมาจุกจิกอ่ะกินอ่ะปุ้ยก็เปลี่ยนมากิน กาแฟแทนนี่กาแฟตัวนี้ที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ช่วยคุมหิวได้ดีเนี่ยค่ะปุ้ยก็อาศัยเนี่ยค่ะอาหารเสริมอาศัยโปรตีนอาศัย คือโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้ปุ้ยอิ่มนานใช่ไหมจะทำให้ปุ้ยอิ่มนานเขาจะไปบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลให้ปุ้ยไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะปุ้ยถึงเลือกที่จะมาทานโปรตีนเลือกที่จะมาทานกาแฟตัวนี้เพื่อช่วยดูแลหุ่นนอกจากได้หุ่นนะนอกจากไม่ให้ปุ้ยออกข้างแล้วนะยังสามารถนะทำให้ปุ้ยเนี่ย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้ด้วยทุกคนถ้าสมมติว่าเราทานจุกจิกไปเนี่ยเราทานจุกจิกเราทานหวานไปเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างใช่ไหมโรคอ้วนถามหาแล้วปุ้ยอ่ะนั่งทำงานใช่ปะปุ้ยเป็นคนนั่งทำงานมันแล้วเวลาเรากินอาหารส่วนเกินเข้าไปอ่ะมันก็จะไปสะสมที่หน้าท้องมันก็เป็นปัญหาของผู้หญิงเลยใช่ไหมสะสมที่ต้นขา ใช่ไหมสะสมตรงนี้สะสมตรงแบบตรงนี้หรือสะสมตรงนี้ใช่ปะ อันเนี้ยค่ะปุ้ยถึงต้องมีอาหารเสริมช่วยทุกคนแล้วทีนี้จะให้ปุ้ยมานั่งทำ IF มันไม่ได้ปุ้ยห้ามปากตัวเองไม่ได้ <laughs> จริงๆทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจนะแล้วทีนี้จะให้ปุ้ยแบบมาออกกำลังกายแบบ45นาทีอย่างเงี้ยไม่ได้ปุ้ยออกได้แค่10นาที5นาทีเพราะด้วยน่าจะด้วยเวลาที่เราทำงานเราจำกัดนะแต่จริงๆแล้วอ่ะการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันก็คือประโยชน์กับเรามากๆมันคือสุขภาพดีเนี่ยมันก็อยู่กับเราใช่ไหมมันไม่ได้แบบมีผลประโยชน์กับ แม่ค้าเลยนะทุกคนค่ะมีผลประโยชน์กับเรามากๆดีมากๆทีนี้ ทำไมปุ้ยต้องมานำเสนอว่าเฮ้ยปุ้ยกินแล้วอันนี้แล้วมันดีนะดีจริงๆนะนู่นนี่นะคือทุกคนค่ะมันมีหลักฐานชัดเจนเลยมีหลักฐานชัดเจนไม่ว่าจะแบบคนอายุเยอะ คนอายุเยอะแล้วแบบว่าเฮ้ยอยากมีกล้ามเนื้อคนอายุเยอะแล้วแบบว่า คือถ้าคนอายุเยอะเนี่ยระบบเผาผลาญเขาจะทำงานแบบ ไม่ได้แบบโอเคเหมือนสมัยเราสาวๆอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ย38ใช่ไหม ระบบเผาผลาญปุ้ยอะการทำงานในร่างกายปุ้ยอะมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนเด็กอายุ20ใช่ไหมมันก็เนี่ยค่ะมันก็ลดหล่นอะไรนะลดหลั่นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงไหมคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะปุ้ยถึงต้องมีอาหารเสริมต้องมีตัวช่วยนะคะแล้วก็ ปุ้ยมีลูกค้าอยู่น่ารักมากมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งน่ารักมากปุ้ยถามว่าเป็นยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยแบบลดการหิวจุกจิกไหมลูกค้าปุ้ยบอกว่าลดการหิวจุกจิกไป 50% เลยทุกคนค่ะ ลดการหิวจุกจิกไป 50% เลยด้วยกาแฟนี้ เพราะว่าหลายตัวปุ้ยเองก็เป็นคนกินจุกจิก ตัวปุ้ยเองเนี่ยก็เป็นเดี๋ยวขยับกล้องก่อนแมวมันซนแมวมันมาเล่น ตัวปุ้ยเองเนี่ยก็เป็นคนหิวจุกหิวจิกกินจุกกินจิกซึ่งเข้าใจลูกค้าเลยค่ะปุ้ยเข้าใจลูกค้าเลยค่ะว่าอยากลดคือแบบเป็นคนที่ผอมแล้วแต่อยากเอา หน้าท้องอะ ให้มันยุบเข้าไป อยากเอาต้นขาให้มันเล็กลง แล้วก็อยากให้ปากตัวเองอะกินน้อยลง แต่ถ้าเราไม่มีตัวช่วยถ้าปุ้ยไม่มีตัวช่วยนะปุ้ยไม่สามารถยับยั้งได้เลยเพราะว่าอะไรบ่ายสองทุกคนค่ะบ่ายสองมันจะหิวมากเวลาปุ้ยนั่งทำงานนะบ่ายสองเนี่ยมันจะหิวมากๆแล้วมันก็หิวบ่ายสองด้วยนะไม่รู้เป็นอะไรนะแล้วทีเนี้ย โชคดีหน่อยที่โรงเรียนปิดเทอมแล้วโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยจะไม่มีสหกรณ์จะไม่มีโรงอาหารแล้วก็จะไม่มี คุณลุงมาขายผลไม้หน้าวิไลใช่ไหมเมื่อก่อนอะเวลาเปิดเทอมนะพอบ่ายสองแล้วมันรู้แล้วมันรู้ว่ามีของกินนะทุกคนพอมันรู้ว่าสหกรณ์มี ร้านค้ามีเงี้ยมันก็เดินไปซื้อไงขนมอะขนมแบบ ทุกคนเข้าใจปะขนมเอยน้ำอัดลมเอยนมเย็นเอยชาเย็นเอยใส่น้ำแข็งแบบดูดแล้วมันชื่นใจใช่ไหมบ่ายๆอ่ะจริงๆทุกคนแล้วมันจะทำให้เราแบบเฮ้ยฉันง่วงนอนจังเลยฉันไม่มีพลังงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาอะไรใส่ปากเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่ง่วงนอนจริงไหมจริงปะใครที่ทำงานใครที่ทำงานแบบว่า นั่งทำงานแบบปุ้ยอ่ะใครที่นั่งทำงานแบบปุ้ยอ่ะจะรู้เลยใช่ไหมว่าเวลาบ่ายๆอ่ะเฮ้ยมันง่วงอ่ะมันอยากหาอะไรใส่ปากเพื่อที่แบบให้ฉันได้แบบทำงานได้ต่ออ่ะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ย ปุ้ยก็มีตัวช่วยไงปุ้ยก็เลยได้ตัวเนี้ยมาช่วย ได้ตัวเนี้ยมาช่วยแทนการกินขนมได้ตัวเนี้ยมาช่วยในการกินขนม นะคะแทนการกินขนมซึ่ง ดีมากๆ <laughs> อิ่มด้วยอร่อยด้วยหุ่นดีด้วยไม่อ้วนด้วยนะคะอันนี้คือตัวช่วยดีๆเลยนะคะแล้วก็ทุกคนขาเนี่ย แล้วปุ้ยก็ชอบงานผิว มากๆเป็นผิวแบบ คือไม่ได้ขาวโบ๊ะทุกคนแต่เป็นผิวใส เป็นผิวใสๆไม่ได้ขาวแบบขาวตุ๊กตาขาวฉีดทุกคนเข้าใจปะเข้าใจคำว่าขาวฉีดปะแต่ผิวปุ้ยเนี่ยจะขาวแบบขาวออร่าใสๆอ่ะ แต่คือถ้าแบบเขาเรียกอะไรนะกรรมพันธุ์ของผิวแต่ละคนอะไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างบางคนอย่างปุ้ยไปดูในแอป TikTok นะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาก็ทานคอลลาเจนตัวเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ขาวนะแต่เขาผิวสองสีแต่เป็นคนที่ผิวสองสีที่สวยทุกคนคือผิวจะฉ่ำ ใสๆอ่ะจะผิวแบบใสๆฉ่ำๆอ่ะทุกคนจริงๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอนิรุธใช่ไหมแล้วก็คุณนิวัฒน์ขอบคุณมากที่เข้ามาดูปุ้ยนะสวัสดีค่ะปุ้ยจะเข้ามาเมาส์มอยจะมาแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนในเรื่องของการที่แบบดูแลหุ่นดูแลสุขภาพ จริงๆแล้วโปรตีนเนี่ยเขาสามารถแบบดูแลรูปร่างดูแลรูปร่างดูแลผิวดูแลเรื่อง สิวฝ้า ปุ้ยก็เป็นสิวอันนี้สิวน้ำตาล สิวน้ำตาล <laughs> สิวหวานกินของหวานเนี่ยปุ้ยอะไปกินน้ำมะพร้าวปั่นมาแล้วก็กินนมสดบาชูก้าวิปครีมมามันก็เลยขึ้นให้ปุ้ยนี่ไงอันเนี้ย นะเนี่ยก็เพราะด้วยความที่ปุ้ยเนี่ยไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองได้ปุ้ยถึงต้องให้มีตัวช่วยทุกคนคะอิ่มนาน แต่ไม่สามารถกินแทนข้าวได้นะไม่สามารถกินแทนข้าวได้นะทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าเราอะลดไขมันนะไม่ใช่ลดกล้ามเนื้อถ้าลดกล้ามเนื้อนี่มันจะอันตรายมากๆเพราะว่า คือ ตัวปุ้ยเนี่ยน้ำหนักคงที่ แต่ตัวเล็กลงเข้าใจไหมกระชับขึ้นน้ำหนักคงที่แต่ตัวเล็กลงกระชับขึ้นแล้วก็ลดการหิวจุกจิกมากขึ้นเพิ่มขึ้น 50% อันนี้ confirm จากลูกค้านะโอ้จริงๆอันนี้แหละให้ดูจากชุดอันนี้ก็คือไขมันลดลงทุกคนเข้าใจปะเข้าใจปะน้ำหนักคงที่แต่ตัวกระชับอันนี้คือไขมันลดลงนะทุกคนแต่ถ้าน้ำหนักลงอันนี้ก็คือกล้ามเนื้อลดลง คือถ้าใครที่ผอมแล้วอะใครที่ผอมหุ่นดีแล้วมากินโปรตีนปุ้ยมากินกาแฟปุ้ยอันนี้จะได้ความกระชับจะได้กล้ามเนื้อนะคะ แต่ถ้าทุกคนขาแต่ถ้า เราไม่มีเวลาออกกำลังกาย ถามว่าได้กล้ามเนื้อไหมได้ค่ะแต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยอาจจะ3เดือนขึ้นไปหรือ4เดือนทีนี้ทุกคนขา การกระชับการมีกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าอยากมีเร็วๆนะคือต้องออกกำลังกายจะได้กล้ามเนื้อมาแต่ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแต่อยากได้กล้ามเนื้อก็ต้องกินเยอะหน่อยอย่างปุ้ย53ปุ้ยก็ต้องกิน 5-6 แคปซูลต่อวันเลยเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะ ให้ตัวเองมีกล้ามเนื้อ แต่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องกินประมาณนี้หรืออาจจะมากกว่านั้นอาจจะแบบ6แคปซูลขึ้นไปนะคะ6แคปซูลขึ้นไปแต่ว่าเท่าไหร่อาจจะ10 14ก็ได้อันเนี้ยนะ อันนี้มาบอกแนะนำเทคนิคดีๆเลยที่แบบอยากมีกล้ามเนื้อแต่ว่า ไม่ได้อยากแบบออกกำลังกายเลยอยากมีกล้ามเนื้อแล้วก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะสมมุติว่า ปุ้ยมี ตอนที่ปุ้ยไปดูในแพทย์เปี่ยมโชคเนาะมีแบบว่าอายุ50แล้วอายุ50แล้วอยากมีกล้ามเนื้ออยากทานโปรตีนสามารถมีกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ไหมในแพทย์เปี่ยมโชคว่าสามารถมีได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะเพราะว่าเราอายุ50แล้วเนาะเนื้อมันก็จะเหลวไปแบบคือเหลวไปเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่สามารถมีกล้ามเนื้อได้ไหมมีเขาจะค่อยๆมีทีละนิดนะทุกคนค่ะไม่ใช่แบบว่ากิน1ซองแล้วกล้ามเนื้อมาซิกแพคเลยไม่ใช่นะคะค่อยๆค่อยๆคือโปรตีนเนี่ยเขาจะเข้าไปดูแลร่างกายให้แบบว่าไปโอ้ยผมเดทุกคนดูความผมเดของปุ้ย เข้าไปเติมเต็มโปรตีนเนี่ยจะเข้าไปเติมเต็มในร่างกายให้เต็มใช่ไหมพอเต็มปุ๊บ ดูแลสุขภาพร่างกายดีปุ๊บก็จะมีเริ่มมีกล้ามเนื้อเริ่มมีกล้ามเนื้อโอ้ยแอปนี้น่ารักจังเลย ใหม่ มัน แอปมันไอเนี้ยทุกคนค่ะ เราได้แอปนี้แล้วเราเอาแอปนี้เอาแอปนี้เราเอาแอปนี้ทุกคน <laughs> เราเอาแอปนี้ มันก็ไม่ได้ได้ปะได้ปะเราเปลี่ยนแอปเปลี่ยนแอปเก่ง น่ารักจังเลยนะคะน่ารักมาก เป็นแอปที่น่ารักจริงๆมีตุ๊กตามุกมิกมุกมิกด้วย เนี่ยทุกคนถ้าปุ้ยกิน4เมื่อวานปุ้ยกิน4ใช่ไหม3เมื่อเช้ากิน3ทุกคนเนี่ยปุ้ยจะอิ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงแบบ11โมงอ่ะ เอา4แล้วกัน4 5อ่ะกินทีเดียวไปเลย อันนี้3เบส2เดี๋ยวปุ้ยกินทีเดียวเลยนะปุ้ยกินทีเดียว5เลยนะ เพราะว่าตอนเย็นบางทีเราลืม ปุ้ยกินทีเดียว5นะ พัด2เบ็ด3เป็น5แล้วก็โกซีอีก1นี่อันนี้ช่วยเรื่องผิวได้ดีมากช่วยเรื่องผิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆอันนี้จะมี31เม็ดนะ350 บาท หรือจะกินแบบว่าหรือจะหักแบ่งครึ่งเช้าครึ่งก่อนนอนครึ่งหนึ่งได้เลยนะคะเดี๋ยวปุ้ยหักครึ่งก่อน หักครึ่งเนี่ยก็คือจะ500 มิลลิกรัมเขาจะมี 1,000 มิลลิกรัม อร่อยมากทุกคนค่ะอร่อยมาก อร่อย อ่ะ ทีนี้ปุ้ยนะจะมาสรุปอีกทีนะ ปุ้ยจะมาสรุปนะ ปุ้ยจะวางแล้ว ปุ้ยจะไปสวดมนต์ แต่ปุ้ยจะมาสรุปนะว่าทุกคนขา การทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำ5อย่างเนี่ยเท่ากับผอม ถ้าทำ5อย่างเนี่ยเท่ากับผอมมีอะไรบ้าง ลดแป้ง ลดน้ำตาลนะ หยุดการทานจุกจิก ปรับเวลา ให้ปรับเวลาการทานอะ ให้มีแบบว่าการหยุดกินให้มากขึ้น ก็คือกินแบบอาหารหลักเช้ากลางวันเย็น อาหารหลักนะคะ สร้างมวลกล้ามเนื้อ สร้างยังไงออกกำลังกายไง ออกกำลังกายแบบ cardio ไง สร้างกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคนไปแหละ เดี๋ยวปุ้ยไปสวดมนต์ก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย